สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ อันดับที่หนึ่งคือ เลขแปดลูดสิบเก้าประตู อันดับที่สอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด ห้าเก้า สองสี่ สองเก้า สองห้า เจ็ดสอง สามเก้า ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขชุดสองตัว เก้าเจ็ด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เจ็ดเก้า หนึ่งหก เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง หกหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ